ผู้พิการ ที่ใช้อยู่ทุกวันก็คือน่าจะเป็นน้องชายของแฟน เป็นผู้ถือแล้วก็ เบิกตังมาก็ดูแลแกอยู่ทุกวัน นับทุกวันนี้นะแต่ ข้อที่สองก็คือ ยายแกจะไม่ค่อยรับคนแปลกหน้าต้องเป็นคนที่แกรู้จักจริงๆถึงจะเข้าใกล้ตัวแกได้ ก็คือที่อยู่อาศัยของแกก็ประมาณว่าอย่างน้อยฝาบ้านตอนแรกก็คือเหมือนกับคุยกันในทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าจะซ่อมหลังคาบ้านให้แกนะแต่ก็ ล่าสุด พอคุยไปคุยมามันไปตรงติดอยู่ตรงที่ว่าพอคุยกับเจ้าหน้าที่ของอบต.ก็บอกว่า มันจะไปติดอยู่ตรง แกไม่มี ที่ดินเป็นของตัวเองก็คือหนึ่งละแต่ทีนี้ ก็เลยคุยกันว่า ทำยังไงก็คืออยากซ่อมบ้านให้แกนะ คุยไปคุยมา ก็ไปติดตรงนั้นอีกก็คือเหมือนกับว่าแกไม่ค่อยรับ คนแปลกหน้า
จะกลัวคนแปลกหน้า
จากบอกคนแปลกหน้าจะวิ่งหนีถ้าเป็นผู้ชายอะไร
ใครเข้าใกล้ได้บ้างไหม
ก็มีพี่คนหนึ่งละที่เข้าใกล้ได้แล้วก็หลานอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างบ้านแก แกจะไม่ถ้าเป็นไปได้พี่อยากจะขอให้ซ่อมฝาบ้านกับปูพื้น ก็คืออย่างน้อยก็แค่ อยากให้แกได้อยู่กับพื้นดินน่ะ
ตอนนี้มีมุ้งมีที่นอนห้องน้ำอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไฟฟ้าผ้าอาหารการกินเขายังไงคะ
แกใส่ชุดเดียวมาหลายปีที่พี่เห็นนะเอาไปให้แกก็ไม่ใส่นะพูดถึงใจจริงของพี่คือพี่บอกอยากช่วยแกให้อยู่ดีมีสุขช่วงที่แกยังมีชีวิตอยู่คือถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ ทาง ใครที่อยากจะช่วยมาร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้านก็คือเหมือนกับ ทำร่วมกันน่ะ ทำร่วมกัน คืออย่างน้อยก็คือเราหาวัสดุมาทั้งไว้เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็คือนัดวันกันแล้วก็มาช่วยกันทำโดยการที่ว่าเดี๋ยวจะหาคนที่แกไว้ใจเอาแกไปไว้อีกที่หนึ่งก่อนแล้วเราก็ช่วยกันทำให้เสร็จภายใน1 วันน่ะ ถ้าเป็น 0892872639 ค่ะ
นี่คือเบอร์ผู้ใหญ่บ้านติดต่อ
ค่ะ